สวัสดีครับ ผมนายเทพฤทธิ์อ่องสวัสดิ์ เจ้าหน้าที่โครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ ดำเนินงานภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานเกษตรอำเภอวังสมบูรณ์ โดยนายประพิษวรรณสังเกษตรอำเภอวังสมบูรณ์ครับ อำเภอวังสมบูรณ์เรามีแปลงเกษตรเข้าร่วมโครงการทั้งหมด 11 แปลงนะครับ เป็นตำบลวังใหม่ทั้งหมด 11 แปลง และมีเจ้าหน้าที่จ้างงานระดับตำบล 5 คนนะครับ ได้แก่ นางสาวสุดารัตน์ผู้บำเพ็ญ นางสาวหทัยพัฒน์ขันธนชัย นางสาวมัทุรสเนตรทองคำ และนางสาวอินทิราแสงทองนะครับ และวันนี้เราอยู่ที่หมู่ 7 นะครับ ตำบลวังใหม่ อำเภอวังสมบูรณ์ เราอยู่ที่แปลงเกษตรของคุณลุงวินัยสุวิไลนะครับ แปลงเกษตรแปลงนี้นะครับ เข้าร่วมโครงการ 5 ไร่นะครับผม และพื้นที่แปลงนี้เราได้ทำการขุดสระเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูสระครับ สระนี้นะครับ มีขนาดพื้นที่นะครับ 1 ไร่นะครับผมมีความกว้าง 38 เมตรนะครับ ความยาว 38 เมตร แล้วความลึก 4 เมตรนะครับ มีความจุ 3,500 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการ 1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่กันเลยนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวเชิญ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมนายวินัยสุวิไลครับ เกษตรกร เข้าร่วมโครงการ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมพิศสุวรรณโน เป็นภรรยาของนายวินัยสุวิไลเกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ค่ะ
ครับ พื้นที่ที่เข้าร่วมโครงการทั้งหมดกี่ไร่ครับ แล้วตั้งอยู่ที่ไหนเอ่ย
ก็พื้นที่ที่เข้าร่วมโครงการก็มีลงไป5ไร่
ครับผม
อยู่ที่ บ้านเลขที่4หมู่7ตำบลวังใหม่อำเภอวังสมบูรณ์จังหวัดสระแก้วค่ะ
ครับ ครับผมทราบได้อย่างไรครับว่ามีโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ครับ
อันนี้ก็ทราบมาจาก เกษตรอำเภอเป็นผู้แนะนำมาแล้วก็ให้ประชาสัมพันธ์ให้ลูกบ้านเข้าร่วมโครงการพอดีทราบโครงการดีๆนี้เข้ามาก็เลยสมัครเข้าไปที่เกษตรอำเภอค่ะ
ครับแล้วรู้สึกอย่างไรต่อโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ครับผม
ก็ รู้สึกดีนะคะกับโครงการนี้โครงการเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ ก็คือเราจะได้สามารถที่จะ น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้นำมาใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันนะคะ
ครับ อยากฝากอะไรถึงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บ้างครับ
ฝากถึงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เหรอคะ ก็คือก็ดีใจที่ได้มีโครงการนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แต่ก็อยากให้มีเหมือนเข้ามาดูแลให้ความช่วยเหลือ อย่างต่อเนื่องมากกว่านี้อะค่ะ
ครับ ครับ
เพราะว่าทุกวันนี้เหมือนกับถ้ามีโครงการอะไรเข้ามาแล้วพอนานไปก็อาจจะเหมือนกับทิ้งไปอะค่ะก็ให้ขอให้แบบว่า
ครับผม
ร่วมมือแบบให้ ติดต่อ ดูแลต่อเนื่องในระยะยาวอะค่ะไม่ใช่ระยะสั้น
อ่าฮะ ครับผม ครับผม
ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ แล้วก็เกษตรอำเภอ แล้วก็ทีมงานทุกคนที่ ให้เข้าร่วมโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ครับแล้วนี่คือความรู้สึกของเกษตรกร ผู้เข้าร่วมโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ แล้ววันนี้เราพามาดูความคืบหน้าของสระของคุณลุงวินัยสุวิไลแล้วนะครับ ครั้งหน้าเราจะพาไปชมสระ ของเกษตรกรท่านใด รอติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ